คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions 1 ปีกับพระกิตติคุณของพระเยซูคริสต์
วันที่ 12 กันยายน การให้อภัยผู้อื่นเป็นผลดีสำหรับคุณ มาระโกบทที่ 11 ข้อ 25 และเมื่อพวกท่านยืนอธิษฐานอยู่ ถ้าพวกท่านมีเรื่องกับใคร จงยกโทษให้คนนั้น เพื่อว่าพระบิดาของพวกท่านผู้สถิตในสวรรค์ จะทรงยกโทษความผิดของพวกท่านด้วย อ่านเพิ่มเติมเพื่อเข้าใจบริบท มัทธิวบทที่ 21 ข้อ 20 ถึง 22 มาระโกบทที่ 11 ข้อ 20 ถึง 26
มีเหตุผลบางประการที่ทำให้เราได้รับหรือไม่ได้รับคำตอบของคำอธิษฐาน หนึ่งในนั้นคือหัวใจที่ไม่ให้อภัย และทำให้คำอธิษฐานของเราไม่เกิดผล เราต้องให้อภัยผู้อื่นให้เร็วเท่ากับการตัดสินใจที่จะเริ่มต้นอธิษฐาน คำว่าเมื่อในภาษากรีกแปลว่า เมื่อไหร่ก็ตาม เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ หรือในขณะที่ เมื่อเรายืนอธิษฐานอยู่เราต้องให้อภัยผู้อื่น ถ้าเราได้ทำให้คนอื่นขุ่นเคือง ไม่ว่าเราจะมีส่วนเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม เมื่อมีคนทำร้ายเรา เรามักคิดว่าเป็นเรื่องยุติธรรมแล้วที่เราต้องเก็บความแค้นเอาไว้ บางครั้งเราอาจรู้สึกเป็นไทเมื่อเราได้แก้แค้นอย่างเต็มขนาด อย่างไรก็ตามพระเจ้าได้ทรงแก้แค้นแทนเราทุกคนแล้ว โดยให้พระเยซูทรงรับโทษแห่งความบาปแทนมนุษย์ทุกคนในทุกยุคทุกสมัย การเรียกร้องให้คนอื่นขอการอภัยจากเรานั้นไม่ใช่วิถีของพระคริสต์ พระเยซูทรงยอมตายเพื่อแบกรับความบาปของมนุษย์ทุกคน พระองค์ให้อภัยทุกคนก่อนที่พวกเขาจะขอการอภัย และพระองค์ให้อภัยเราทุกคนขณะที่เรายังเป็นคนบาป ไม่ใช่ตอนที่เราสมควรได้รับเลย เราเองก็ควรหยิบยื่นการให้อภัยนี้ไปสู่ผู้อื่นเช่นกัน เป็นไปได้ว่าคนที่ไม่ยอมและไม่สามารถให้อภัยคนอื่นได้ คือคนที่ไม่ได้มีประสบการณ์การได้รับการอภัยด้วยความรักที่ไม่มีเงื่อนไข เขาอาจจะคิดว่าเขาสมควรได้รับการอภัยก็เป็นไปได้ จึงไม่ได้เข้าใจเรื่องนี้อย่างแท้จริง เรื่องนี้เหมือนกับอุปมาของทาสคนหนึ่งในพระธรรมมัทธิวบทที่ 18 ข้อ 23-35 เขาได้รับการปลดหนี้มูลค่ามากกว่าแสนล้านบาท แต่เขาไม่สามารถให้อภัยเพื่อนทาสที่ติดหนี้เขาเพียงแสนกว่าบาทได้ การยกโทษที่เราได้รับจากพระเจ้านั้น มีค่ามากกว่าการยกโทษที่เราจะมอบและส่งต่อให้ผู้อื่นเสียอีก ดังนั้นอะไรที่เราได้รับมาเปล่าๆ ก็ให้เราให้ไปเปล่าๆเถิด
พระคริสต์ได้ทรงให้อภัยเราทุกคนขณะที่เรายังเป็นคนบาป ไม่ใช่ตอนที่เราสมควรได้รับเลย เราเองก็ควรหยิบยื่นการให้อภัยนี้ไปสู่ผู้อื่นเช่นกัน
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้าขอให้ลูกให้อภัยผู้คนอย่างง่ายๆ อย่าให้ลูกเคียดแค้น ขมขื่นในจิตใจ แต่ให้ลูกสำแดงความรัก ความเมตตาของพระเจ้าไปสู่ผู้คน ขอให้ลูกตัดสินใจให้อภัยผู้คนอย่างไม่มีเงื่อนไขได้ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน